สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะเจอกับช่องผมอีกแล้วนะครับช่องเวสป้าตลอนไปกินเที่ยวนะฮะช่วงนี้อยู่ช่วงหน้าร้อนนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะมารีวิวนะฮะเครื่องดื่มเย็นๆ แก้กระหายร้อนนะครับ ชื่อเมนูว่า น้ำผึ้งมะนาวโซดานะฮะอันนี้ผมก็จะมีน้ำผึ้งสดนะครับ นะฮะ อันนี้ มาจากน้องข้างบ้านนะครับเอามาให้นะฮะเขาเลี้ยงผึ้งกันนะครับ สดๆเลยนะครับ นะฮะส่วนประกอบของเขาก็เป็น น้ำผึ้งสดนะฮะแล้วก็ โซดา นะแช่เย็นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย มะนาวนะฮะแล้วก็ เกลือสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมี น้ำแข็งนะครับ ว่าวิธีทำจะเป็นเช่นไรนะครับลองติดตามชมในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เรามาดูขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็จะ คั้น น้ำผึ้งสดนะครับลงไปในแก้วนะฮะแก้ว เป๊กนะฮะ อันนี้เป็น น้ำผึ้งสดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ผมจะใช้ ตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะคั้นเอาแต่น้ำนะฮะเท่านั้นนะฮะ ค่อนข้างจะเหนียวนะครับ เป็นน้ำผึ้งที่ น้องๆที่เขาเลี้ยงกันไว้นะครับ เห็นไหมฮะ ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะฮะ โอเค เราจะส่วนนี้เลยนะครับ นี่ เราก็จะบีบน้ำลงไป นะ สัก ไม่ต้องเต็มแก้วนะครับ ถ้าเต็มแก้วไปก็จะ ออกรสหวานสักนิดหนึ่ง นะ โอเคนะครับ ตรงนี้นะฮะจะเป็น น้ำผึ้งทั้งนั้นเลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะฮะ จะเป็น แก้ กระหายนะฮะ สำหรับช่วงหน้าร้อน เดี๋ยวผมจะเลือกตรงนี้นะฮะ อันนี้มีแต่น้ำผึ้งนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ใสๆทั้งนั้นเลย นะฮะ เดี๋ยวผมลองชิมก่อน ผึ้ง 100% โอ้ตรงนี้น้ำเยอะมากนะครับ เห็นไหมครับ น้ำของเขาจะเหนียวเยอะมากตรงนี้ นี่นะฮะ โอเคนะครับ พอประมาณนะครับ1แก้วนะฮะ กับเป็กนะครับ เรียบร้อยนะฮะ นะครับขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะใส่ เกลือ นะ เกลือลงไปนะครับ เพียงเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ เราก็จะใส่น้ำผึ้งนะครับ ไปนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ เราจะบีบมะนาวนะฮะ ลงไปเลยนะครับ ผมจะใช้มะนาวสัก1ลูกนะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นเราก็ตีนะครับเพราะว่า น้ำผึ้งของเขาก็จะเหนียวนะครับเราต้อง ตีแล้วก็คนให้เข้ากันนะฮะ ตรงนี้ผมไม่ได้กรองนะครับมันก็จะมี เศษของรังผึ้งนะฮะ โอเค แล้วก็เอาเศษของรังผึ้งออกสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็จะมีเศษรังผึ้งอยู่นะครับ โอเคลักษณะของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ไข่ลวกนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะมา เปิดโซดานะครับ นี่ แล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้นะครับแก้วที่เราตีไว้นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็จะคน ตีให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค นะฮะ ต่อจากนั้นนะครับเราก็มาใส่นี่เลยนะฮะ แก้วนะครับที่เราเตรียมไว้นะฮะจะมีน้ำแข็งนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ เราก็จะเพิ่มโซดานะฮะ นะ1 ขวดพอดีเลยนะครับโซดา แล้วก็จัดแต่งสีสันสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะฮะสำหรับเมนูนี้นะครับเป็นเมนู รีวิวง่ายๆสำหรับ หน้าร้อนนะฮะเราก็จะคลายร้อนนะครับ ชื่อเมนูว่า น้ำผึ้งมะนาวโซดานี่ทำง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็จะออกรสชาติซ่านะฮะหวาน เปรี้ยวนะสำหรับเมนูนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆนะฮะสำหรับคนที่ อยู่ที่บ้านนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะฮะ การ เป็นเครื่องดื่มนะฮะเป็นเครื่องดื่มสำหรับหน้าร้อนเป็นเครื่องดื่มง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากช่องสักนิดหนึ่งนะฮะช่องเวสป้าตะลอนไปกินเที่ยวนะฮะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกดกระดิ่ง ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับ คนที่ทำ YouTube อย่างผมนะครับ คลิปต่อไปนะครับติดตามได้เลยนะฮะว่าผมจะมารีวิว เมนูอะไรหรือจะ ไปพาท่านไปเที่ยวที่ไหนก็ลองติดตามชมดูนะครับลอง ไปทำดูนะฮะสำหรับเครื่องดื่ม น้ำผึ้งโซดา มะนาวหรือน้ำผึ้งมะนาวโซดานะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ